Assalamualaikum deh. Hari ni mai jumpa pula dengan บังมังเข้าครัว deh. วันนี้บังมังจะมาเสนอเมนูอาหารของหวานนะครับ เป็น ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนนอกฤดูกาลนะครับ วันนี้ที่บ้านเรามี2ลูก นะ เป็นทุเรียนนอกฤดูกาลนะ วันนี้บังมังจะมาทำข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ แล้วไปชม กันนะครับว่าสุกหรือยังทุเรียนนี้ มาดูนะครับ วิธีเคาะว่าทุเรียนสุกหรือยังนะครับ วิธีการเคาะ อ๋อนี่ กำลังดีนะครับแต่ โอ้หนักนะนี่ 4-5 กิโลได้นะ ตัว ลูกหนึ่งครับ <laughs> 4-5 กิโลได้ เดี๋ยวเรามาผ่ากันนะครับว่านี่ ว่าเนื้อมันจะเหลืองขนาดไหนนะครับ นี่การเคาะนะครับ ดูนะครับเสียง โอ้ได้แล้วถ้าจะทำข้าวเหนียวทุเรียนครับ แล้วเราไปผ่ากันนะครับนี่ครับ วิธีการผ่าครับทุเรียน เคยขายนะครับที่ตลาดนัดนี้ แชมป์เก่าแชมป์เก่า อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า โอ้ เหลืองครับ เท่านี้ถือว่าเหลืองแล้วใช้ได้ครับ กำลังดีเลยครับ ถ้าจะทำข้าวเหนียวทุเรียนครับ เท่านี้ เท่านี้ถือว่าเหลืองแล้วนะครับแล้ว เรามาชิมก่อนนะ ว่าจะหวานไหม หวานครับ พอทำได้แล้วครับข้าวเหนียวทุเรียนนี่หวานแล้ว ครับ แล้วเราไป หุงข้าวเหนียวก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำกะทิเพื่อกินกับข้าวเหนียวทุเรียนครับ ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้มน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็เอาข้าวเหนียว มาวางไว้ แล้วก็เอาฝานะครับ ปิดไว้ให้แน่น รอถึง 10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วเรามาดูกัน นี้ครบแล้วนะครับ 15 นาทีครับ เรามาดูกันนะ โอ้ นุ่มๆนะครับ โอ้ข้าวเหนียวครับ ดูโอ้ ร้อย
Ah,
โอ้ นี่ครับ ข้าวเหนียวของเราครับ นี่ครับ เราจะมาชิม จากที่เราทำนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียน เรามาชิมครับนี่เอากะทิ ซื้อมานะครับซื้อมา ใส่ โอ้ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ โอ้ยนี่ อร่อยครับ เราจะมาชิมกันนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม จัดไปครับ คำโตๆ ข้าวเหนียวทุเรียนสไตล์บังมังเข้าครัวครับ คำแรกครับ หวาน อร่อย หอมหอม จัดไปครับคำที่สองครับ บอกไม่ถูกครับอร่อยจริงๆ <coughs> โอ้อร่อยจริงๆครับ นี่ครับ หวานครับ โอ้ ลองไปทำดูนะครับ ข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวสไตล์บังมังนะครับโอ้อร่อย ลองไปทำดูครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องบังมังด้วยนะครับ